อ่ะมาอยู่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับผมอย่าลืมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง แจ็ค แฮมเมอร์ ด้วยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ทำตามครับวันนี้สาวยาดองมาอีกแล้วครับทุกคนทุน500เริ่มจาก bet 5 บาทปะ สาวยาดองเขากลับมาอีกแล้วครับ เธอกลับมาอีกแล้ว เอ้ย อุ้ยแหมนึกว่า3แถว อุ้ย โอ้โหตัวเดียวว่ะ ตัวเดียวว่ะตัวเดียวเอ้ยอยู่ไม่มาว่ะ ยังไงยังไง เกมนี้ปกติผมจะชอบแบบกดลั่นแล้วก็เทอร์โบกดลั่นเทอร์โบอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะชอบลั่นเข้าเหมือนกันนะเข้าลั่นเข้าแบบโอเคอยู่นะไม่เข้า free spin ก็เข้าวายอะวายหลายแถวด้วย เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าจะได้จริงหรือเปล่า หรือว่าแค่ฟุก หรือว่าแค่ฟุกก็โอ้ยเห็นไหมมันบอกมันเข้าเนี่ยแต่มันไม่มาไง มันได้ลุ้นนะแต่มันไม่มานึกออกไหม ให้เราได้แบบเสียวเล่นๆอ่ะ เนี่ยมันเล่นกับความรู้สึกเราอย่างเงี้ยครับทุกคนสนุกนะ <laughs> มันนะสนุกนะ แต่กูไม่สนุกนะ เอ้ยแหมเกือบได้วาย2แถว เกือบจะได้วาย2แถวเอ้ยโอ้3แถวเลยครับดอกนี้ เต็มคาราเบลเลยครับ มับโอ้โหยังได้ต่อ นี่เกมนี้มันดีอย่างเงี้ยทุกคนแล้วถ้าใน free spin น่ะนึกภาพดิโอ้โหตัวคูณสะสมอ่ะไปครับขึ้น bet 10ไปเทอร์โบ มาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังไงฮึบฮึบฮึบ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยสองแถว เน้นๆครับมาอีก เห็นไหมเข้าดีนะจ่ายโอเคอยู่นะ โอ้โหมันดีตรงที่ไว้นี่แหละครับ2แถวอีกแล้ว แต่ได้อยู่โอ้โหแต่จ่ายตัวไม่แพงเลย เอ้ย อุ้ย ดูตัว แก้วเหล้า สาวยาดองนี้มันเอาเรื่องนะ มาตัวเดียวแต่ผมว่าไม่น่าเข้าหรอกเพราะมันเข้ายาก คืออีกการที่เหลืออีกหนึ่งตัวจะหล่นลงมานี่มันยากมากครับเกมเนี้ย เห็นไหมเห็นไหม แต่ถ้าเกิดลุ้นไปลุ้นเอาแบบไม่ไหลก็ลั่นอ่ะอันนั้นอ่ะโอกาสมากกว่า แต่ถ้าลุ้นตัวสุดท้ายให้หล่นลงมาแบบจังหวะคอมโบเนี่ยโอ้โหน้อยน้อยน้อยมากครับ ถ้า20ครั้งผมได้สักครั้งหนึ่งได้มั้งที่หล่นลงมาหรืออาจไม่ได้เลยครับ สวย การจ่ายโอเคนะ กำไรมาเท่าหนึ่งแล้วตอนนี้ยังไม่เข้า free spin เลยนะโอ้โหเอาอีกแล้ว2แถวอีกแล้วดู โอ้โห ตายเลยครับแบบนี้ เข้าแบบนี้ก็ตายเลย เดี๋ยวรอปั้นให้ขึ้น bet สูงๆแล้วเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวให้มันขึ้นให้มันแบบ อีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราปรับ bet กันทุกคน ไม่เข้า bet 10ก็ไม่รอแล้วครับบอกเลย ไม่เข้า bet 10ผมก็ไม่รอแล้ว สวย ต่อเนื่องไหม ได้โอ้สวยดอกนี้ หมับ คูณน้อยไปหน่อยเสียดาย ตัวคูณน้อยไปหน่อย เฮ้ย แหมถ้าตัวคูณมันขึ้นตามคอมโบนะน่าจะได้เยอะนะไปให้ bet 30เลยครับไม่รอแล้วจ้าอุ้ยตัวเดียวโอ้โห2แถว โอ้โหอย่ามา เลยมาโอ้โห2แถวเอาบักเอา หลอนแล้ว หลอนแล้ว CG หลอนแล้ว เฮ้ยโอ้ยมา โอ้มาตัวสุดท้าย โอ้โห เอาอะเฮ้ย3แถวเจ็ดโต หมับเขาให้ รู้เรื่อง ดอกแรกก็เฟี้ยวแล้ว ดอกแรกก็เฟี้ยวแล้ว ยังไงอ้าว2แถวน้อยแต่ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ มา ไอ้ยะ ไอ้ยะ อี ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อยไปนะโอ้โห ไม่โอ้โหน้อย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 แบบนี้น้อยเลยโอ้โหมาว้าวแค่ช่วงแรกอะ โอ้ยตายแล้วออกตัวล้อฟรีอีกแล้ว bet 40อะ โอ้ยว้าวแค่ช่วงแรกจริงๆด้วยนะ โอ้โหมาแบบเปิดมาดีมากอะ สุดท้ายหลอกโดนหลอกหัวไปตี โดนหักหลังหลอกไปตีหัวเฉยเลยโอ้ตัวเดียวไม่มาผมว่าไม่ยังไงก็ไม่มาเห็นไหม ไอ้ลุ้นตัวไอ้ลุ้นหล่นมาแบบเนี้ยไม่ต้องลุ้นเลยแม่งไม่มาอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมา เอ้ยโอ้ย เกือบจะได้ โอ้ยเอ้ยเอ้ย bet 40จะเข้าไหมถ้าไม่เข้าก็ไป bet 50อีกครับ สวย โอ้โห <coughs> โอ้ย3ตัว ขอสัก8ตัวเลยได้ไหม ขอสัก8ตัวเลยได้ไหมเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเอาอีกแล้วได้ลุ้นอีกแล้ว ไม่มาเนี่ยเองไม่มาอุ้ยมา อุ้ย2รอบแล้ว2รอบแล้ว อุ้ย อุ้ยเอาฟรีในฟรีชิบหายแล้วชิบหายแล้วงามไส้แล้วเอางามไส้แล้วงามไส้แล้วทุกคนงามไส้แล้ว เอาแล้วฟรีในฟรี เฮ้ย เฮ้ยอีกตัวอีกตัวโอ้โหอีกตัว scatter 5ตัวเอ้ย6เลย โอ้บวกอีก12รอบบ้าบอคอแตก อะไรมันจะขนาดนี้3แถว เฮ้ยรู้เรื่อง อย่างโหดเลยครับพี่โอ้3แถวอีกแล้วโอ้ยไม่มีตัวแพงเลย โอ้โหลูก10ล้วนๆครับ เหลือ20รอบอ่ะ เอ้ยแต่จะจ่ายหรือเปล่านี่สิ ไม่ใช่มาเหมือนแบบแรกๆเหมือนเมื่อกี้อีกนะต้นดีแล้วหลังแผ่วนี้ไม่ได้นะ นั่นไง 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 อือหือ อือหืออือหือ เอ้ย โอ้ยอย่าแผ่ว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  อย่าแผ่วลูกอย่าแผ่ว เฮ้ยโหจ่ายน้อยว่ะ แผ่วว่ะโอ้โหเอาว่ะจริงๆด้วยนะ จริงๆด้วยนะ โอ้โหไม่ โอ้ โอ้โห ลั่นดูดิโอ้โหลั่นก็ไม่ได้ ตายโอ้ยได้ สวยดีเลยครับ1,000โอเค ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้ย2,800ดีดีดีจบรอบนี้ไม่เอาไม่ต่อแล้วนะ ได้แล้วครับวันนี้กำไรเอ้ย กำไรน่าจะประมาณ 5,000 5,600นะ กำไร 5,600 ครับผมหักทุนออก500โอ้เอาเรื่องครับผมได้อยู่นะวันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าใครชอบยังไงอย่าลืมฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ช่องแจ็ค แฮมเมอร์ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ